ผมว่านะไอ้ ไอ้ซิงเกิลเนี้ยพร้อมไอ้ที่มันเป็น ในที่หกอะที่มันเป็นลิปติดตัวลิสโกสเนี่ยลิสโกสที่คิดถึงอ่ะ อันนี้ชุดเนี้ยทำมาดีมากเลยผมว่านะสวยด้วยนะ <laughs> เป็นไง <laughs> แอนเจิล ผมก็ มีอยู่อีกอันหนึ่งที่ผมได้มาจากที่รองแก้วและรูปภาพที่ได้มาจาก ใน อี เอ็ม Pressure เนาะ ก็ ผมก็มีแค่นี้เองสำหรับใน Angel นะ เพราะว่า อันเนี้ยผมก็มาที่เมกะบางนากันเองอยู่แล้ว ก็ ร้อนมากดูสภาพอากาศด้วยดิ โคตรร้อนร้อนจริงนะถ้ามันบอกว่าไม่ร้อนเนี่ยคือแบบอ๋อตายห่าแล้ว กินน้ำเยอะๆครับถ้าจะมาตากแดดแบบนี้นะครับแล้วเครื่องต้องเย็นด้วยไม่อย่างนั้นแล้วเราก็ ร้อนแน่นะครับ <laughs> เนี่ย ดูสภาพอากาศมันแดดเปรี้ยงเลยนะแล้วตอนนี้ก็ยังก็ประมาณเที่ยงก็ ช่วงนี้มันเป็นวันที่แบบที่เรียกว่าแดดมัน มัน อยู่ในระดับ ตั้งฉากเดียวกันกับตัวเรานะครับ มันก็ ใกล้ที่มันจะอันนี้กันมากนะครับ แบบไร้เงาเลยนะใกล้ไร้เงาจริงๆเอาละไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับส่วนผมผมจะไปเที่ยวที่เมกะบางนาก่อนแล้วเจอกันครับ